สวัสดีค่ะนักเรียนก็มาพบกับครูแก้วนะคะกับบทเรียนออนไลน์ของกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้นะคะครูก็จะมาทบทวนเลขในใจ เป็นการเตรียมตัวในการสอบวันพรุ่งนี้นะคะนักเรียนก็ ก่อนที่เราจะไปทบทวนกันนะคะนักเรียน เราก็ไปท่องสูตรคูณกันก่อนนะคะ พร้อมหรือยังคะนักเรียน พร้อมแล้ววันนี้นะคะเราไปท่องสูตรคูณแม่ 25 กันค่ะ 25 1 25 25 2 50 25 3 75 25 4 100 25 5 125 25 6 150 25 7 175 25 8 200 25 9 225 25 10 250 25 11 275 25 12 300 นักเรียนอย่าลืมไปฝึกท่องสูตรคูณแม่ 25 นะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่บทเรียนของเรากันเลยค่ะ เรามาดูโจทย์ข้อนี้กันนะคะนักเรียน ในวงเล็บนะคะ 36 คูณ 25 แล้วก็หาร 5 ได้เท่ากับเท่าไหร่ ปกติแล้วนักเรียนก็จะคิดลักษณะนี้ถูกไหมคะ นักเรียนนำ 36 คูณกับ 25 นะคะ นักเรียนนำ 5 คูณ 6 5 6 30 ทด 3 5 35 เป็น 180 ถูกไหมคะ แล้วก็คูณด้วยแม่ 20 นักเรียนใส่ 0 6 2 12 ทด 1 3 2 6 เป็น 7 720 ใช่ไหมคะ ได้เท่าไหร่นักเรียนก็นำมาบวกกัน บวกแล้วได้ 900 ใช่ไหมคะ ต่อจากนั้นนักเรียนก็นำ 900 ไปหารด้วย 5 นะคะ ครูตั้งหารสั้น 5 1 5 เหลือเศษ 4 5 8 40 ก็ได้ 180 คำตอบที่ได้ก็คือ 180 ทีนี้นักเรียนลองมาดูวิธีคิดแบบนี้กันนะคะ ถ้าเกิดครูทำแบบนี้ก่อนนะคะ ครูนำ 5 ไปหาร 25 อันนี้ครูต้องบอกว่าให้นักเรียนระวังนิดนึงในกรณีที่ตัวหารหารตัวคูณได้ลงตัวนะคะ นักเรียนตัวนี้นักเรียนหารในใจได้เลยนะคะ 5 หาร 25 ได้ 5 ครั้งถูกไหมคะ ตรงนี้นักเรียนก็จะได้ 5 ต่อไปเหลืออะไรคะที่นักเรียนยังไม่ได้คำนวณ 36 คูณถูกไหมคะ นักเรียนก็นำ 36 คูณกับอะไรคะ ข้างหลังเราทำไปแล้ว ข้างหลังได้ 5 นักเรียนก็ยกมาคูณแบบนี้ นักเรียนคูณแนวนอนได้ไหมคะ ถ้าคูณแนวนอนไม่ได้ นักเรียนก็ไปค่อยๆตั้งคูณนำ 5 คูณกับ 6 ก่อน 5 6 30 ใส่ 0 ทด 3 5 35 เป็น 8 180 คำตอบที่ได้นะคะ นักเรียนสังเกต 2 คำตอบ เป็นยังไงคะ เท่ากันใช่ไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าเทคนิคการคิดนะคะ ก็ มันช่วยลดขั้นตอนไปเยอะเลย เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่งนะคะ นักเรียน ลองมาดูตัวอย่างข้อนี้กันนะคะ 32 คูณ 55 หารด้วย 11 นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนก็ต้องดูตัวหารกับตัวคูณก่อนนะคะ ตัวหาร 11 ตัวคูณ 55 นักเรียนก็นำ ตัวหารหารตัวคูณได้เลย 11 หาร 55 ได้เท่าไหร่ นักเรียนท่องสุดคูณได้ใช่ไหมคะ ได้ 5 ครั้ง ใช่ไหมคะ เหลือ 32 คูณ ถูกไหม นักเรียนก็นำ 32 มาคูณกับอะไรคะ คูณกับผลลัพธ์ที่นักเรียนหาได้เมื่อสักครู่ 32 5 5 2 10 นักเรียนนำ5คูณ2ก่อนนะคะ 5 2 10 ใส่ 0 ทด 1 5 3 15 เป็น 16 ข้อนี้ก็เลยตอบ 160 ลองดูอีกสักตัวอย่างนะคะ ดูตัวอย่างนี้นะคะ 28 คูณ 32 หาร 16 ขั้นแรกที่นักเรียนจะทำก็คือนำ 16 ไปหาร 32 นักเรียนท่องสุดคูณแม่ 16 ไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่นักเรียนต้องใช้ ลักษณะเขาเรียกว่าการสังเกตนะคะ 16 1 16 16 2 2 ครั้งเท่านั้นเองนะคะ 2 คูณ 6 ได้ 12 ทด 1 เป็น 3 16 2 32 ก็ได้ ผลลัพธ์นะคะ 2 ต่อไปค่ะเหลือ 28 คูณใช่ไหมคะ 28 ก็นำ 28 ไปคูณกับ 2 28 2 นักเรียนนำ 2 คูณ 8 16 ทด 1 2 2 4 เป็น 5 ข้อนี้ก็เลยตอบ 56 พอจะทำกันได้แล้วใช่ไหมคะ จะลองอีกสักตัวอย่างนะ ครั้งนี้ครูจะให้เวลานักเรียนคิดนะคะ มาดูข้อนี้กันนะคะ 46 คูณ 150 หาร 25 เท่ากับเท่าไหร่ ครูให้เวลานักเรียนคิดนะคะ เอาแค่ว่าขั้นตอนได้หรือยังคะ เริ่มจากส่วนไหน ได้คำตอบแล้วนะคะ หลายคนได้คำตอบแล้วเก่งมากเลยค่ะ เริ่มจากอะไรคะ เริ่มจากนำ 25 ไปหาร 150 นักเรียนท่องสุดคูณแม่ 25 ได้ถูกไหม 25 4 100 25 5 100 25 25 6 150 ดังนั้น 150 หารด้วย 25 ก็จะได้ค่าก็คือ 6 ต่อไปทำยังไงคะ นำ46 คูณใช่ไหมคะ นักเรียนก็นำ46 มาคูณกับ 6 นะคะ นักเรียนคูณแนวนอนได้เลยค่ะ 6 คูณ 6 ก่อน 6 6 36 ใส่ 6 ทด 3 6 4 24 ทด 3 เป็น 27 ข้อนี้ก็เลยตอบ 276 นะคะ เราไปดูเรื่องต่อไปกันเลยนะคะ ในวงเล็บนะคะ 46 คูณ 38 ลบในวงเล็บ 46 คูณ 35 โจทย์ข้อนี้นักเรียนต้องสังเกตว่ามีวงเล็บอยู่ 2 วงเล็บถูกไหมคะ นักเรียนสังเกตนะคะ จะมี 1 ตัวที่เหมือนกันก็คือเลข 46 และมี 1 ตัวที่ต่างกันก็คือเลข 38 กับ 35 เห็นไหมคะ เครื่องหมายระหว่างวงเล็บตัวนี้เป็นเครื่องหมายลบนะคะ เดี๋ยวลองมาดูว่าถ้าเราคำนวณตามปกติ เราก็จะเริ่มที่วงเล็บแรกก่อนนะคะ ครูก็นำวงเล็บแรกมาคูณนะคะ 46 คูณกับ 38 นะคะ ก็คูณหลักหน่วยก่อนนะคะ 8 6 48 นะคะ 8 6 48 ใส่ 8 ทด 4 8 4 32 ทด 4 เป็น 36 ก็ได้เป็น 368 ต่อไป 3 6 18 ทด 1 3 42 13 นะคะ ได้ 1,380 นำมาบวกกันนะคะ บวกกันก็ได้เป็น 1,748 อันนี้วงเล็บแรก ต่อไปเราไปคำนวณวงเล็บหลังกันนะคะ ก็นำ 46 ตั้งนะคะ คูณด้วย 35 5 6 30 ใส่ 0 ทด 3 5 4 20 ได้ 230 นะคะ ต่อไปคูณด้วยแม่ 30 ใส่ 0 3 6 18 ทด 1 3 4 12 ก็ได้เป็น 1,380 นำมาบวกกันนะคะนักเรียน บวกกันก็จะได้ 1,610 นักเรียนดูนะคะ นักเรียนได้ผลลัพธ์ของ2วงเล็บแล้วถูกไหมคะ เราก็นำเครื่องหมายระหว่างวงเล็บนะคะ เครื่องหมายลบนะคะ นักเรียนก็นำลงมาค่ะ นำลงมาลบกันเลยนะคะ 1,748 ลบ 1,610 ก็ไปตั้งลบนะคะ ลบแล้วนักเรียนก็จะได้ 8 ลบ 0 เหลือ 8 4 ลบ 1 เหลือ 3 7 ลบ 6 เหลือ 1 ก็ได้ 138 อันนี้คือวิธีการคำนวณตามปกติ นักเรียนลองมาดูวิธีคิดทางลัดนะคะ เราก็นำ38 กับ 35 นักเรียนสังเกต 38 35 ตัวที่2วงเล็บไม่เหมือนกันนะคะ ต่างกันถูกไหม เครื่องหมายระหว่างวงเล็บเป็นเครื่องหมายลบ เราก็นำ38 ลบ 35 อันนี้นักเรียนลบในใจได้ 3 ถูกไหมคะ ต่อไปค่ะนักเรียนดูเหลือตัวเหมือน 46 คูณใช่ไหมคะ 46 คูณ นักเรียนก็นำมา 46 คูณนำมาตัวเดียวค่ะ นะคะ คูณกับอะไรคะ คูณกับ 3 ผลลัพธ์ที่นักเรียนได้เมื่อสักครู่ 3 6 18 ทด 1 3 42 ได้แล้วนะคะ 138 นักเรียนสังเกตค่ะคำตอบเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองไปดูโจทย์อีกสักข้อหนึ่งนะคะ นักเรียนมาดูโจทย์ข้อนี้นะคะ ในวงเล็บ 53 คูณ 123 ลบในวงเล็บ 53 คูณ 121 นักเรียนสังเกตก่อนนะคะ สังเกตแล้วตัวต่างนะคะ 123 กับ 121 นำมาทำอะไรคะ นำมาลบกันนะ ลบแล้วอันนี้ลบในใจได้เลย ได้ 2 นะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนนำตัวเหมือนนะคะ ตัวเหมือนเอามาตัวเดียวค่ะ 53 คูณกับอะไรคะ คูณกับผลลัพธ์เมื่อสักครู่คือคูณ 2 อันนี้ก็คูณในใจได้ 2 3 6 2 50 ได้ 106 ได้คำตอบแล้วเร็วใช่ไหมคะ ก็ต้องฝึกบ่อยๆ นักเรียนจะได้ไม่พลาดนะคะ เดี๋ยวลองอีกสักข้อครูจะให้เวลานักเรียนคิดนะคะ นักเรียนดูโจทย์ข้อนี้นะคะ ในวงเล็บ 112 คูณ 38 ลบกับในวงเล็บ 112 คูณกับ 36 ครูให้เวลานักเรียนสักครู่นะคะ วิเคราะห์ก่อนนะคะนักเรียน เราวิเคราะห์ที่ตัวต่างก่อนนะคะ เอามาทำอะไรกัน ได้ผลลัพธ์แล้วใช่ไหมคะนำไปทำอะไรกับตัวเหมือน ไปดูกันเลยนะคะ ก็ตัวต่างก็คือ 38 กับ 36 นำมาทำอะไรกันคะ นำมาลบกัน อันนี้ลบในใจก็ได้ 2 ต่อไปค่ะตัวเหมือนเอามาตัวเดียวนะคะ ตัวเหมือนคือเลข 112 นำมาทำอะไรคะ คูณกับผลลัพธ์เมื่อสักครู่คือเลข 2 นะคะนักเรียน อันนี้ก็คูณตัวหลังก่อน 2 2 4 2 1 2 2 1 2 ข้อนี้ก็เลยตอบ 224 เดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องต่อไปกันต่อเลยนะคะ เรามาดูโจทย์ข้อนี้กันนะคะนักเรียน 25 คูณ 25 นักเรียนดูนะคะตัวหน้า เลขเหมือนกันถูกไหมคะ ตัวหลัง เลขเหมือนกันแต่เป็นเลข 5 ทั้งคู่นะคะคือตัวหน้าเลขเหมือนแต่ตัวหลังเนี่ยบังคับให้เป็นเลข 5 นะคะอันนี้นักเรียนต้องเข้าใจนะว่าตัวหน้าเหมือนกัน2เหมือนกัน3เหมือนกัน4เหมือนกันไม่เป็นไรแต่ตัวหลังต้องเป็นเลข5ทั้งคู่ นะคะ เวลานักเรียนตั้งคูณใช่ไหมคะนักเรียนก็จะนำ25ตั้ง คูณด้วย25นะคะ นักเรียนก็นำ5คูณ5 5 5 25ใส่5ทด2 5 2 10เป็น125แล้วเราก็คูณด้วยแม่20 5 2 10ใช่ไหมคะทด1 2 2 4เป็น5ได้500นำมาบวกกันก็จะได้625ทีนี้มันมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนักเรียนก็เก็บไว้ใช้นะคะ ให้นักเรียนนำตัวหน้า นำมานะคะแล้วก็คูณ นะคะคูณด้วย ตัวหน้าบวก1ก็คือ2บวก1นักเรียนนำตัวหน้ามาคือเลข2คูณด้วยเลข2บวก1 2คูณ2บวก1ก็คือ2คูณ3ได้6นะคะนักเรียนก็นำ5คูณ5ได้25ข้อนี้ตอบ625พอจะทำได้ไหมคะเดี๋ยวลองดูอีกสักตัวอย่างนะคะ นักเรียนดูข้อนี้นะคะ35คูณ35นักเรียนสังเกตนะคะ ตัวหน้าเหมือนตัวหลังเป็นเลข5นักเรียนก็นำตัวหน้านะคะ เลข3นะคะแล้วก็มา คูณกับ เลข3บวก1นะคะนักเรียน3คูณ3บวก1 3คูณกับ4 3 4 12แล้วนักเรียนก็เติม2 5คำตอบจึงได้เป็น 1,225 นะคะ เดี๋ยวไปลองดูตัวอย่างอื่นกันนะคะ มาดูนะคะนักเรียน65คูณกับ65ตัวหน้าเหมือนนะคะเลข6ตัวหลังคือเลข5นักเรียนก็นำตัวหน้านะคะเลข6ใช่ไหมคะมาคูณกับ เลข6บวก1 6คูณกับ6บวก1 6คูณกับ7ในวงเล็บนักเรียนได้7ถูกไหม 7 6 42 นักเรียนก็เติม 25 ข้อนี้เลยตอบ 4,225 นะคะนักเรียนฝึกบ่อยๆค่ะนักเรียน นักเรียนก็จะคล่องขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ขอฝากไว้วันนี้นะคะครูไม่มีการบ้านให้ ครูอยากให้นักเรียนไปทบทวนนะคะ เลข โจทย์ปัญหาก็คือการบวกการลบการคูณการหารเศษส่วน นะคะเลขในใจแล้วก็เลขทักษะเลขทักษะมีทั้งบวกลบคูณหารนะคะ แล้วก็บวกลบคูณหารเศษส่วนระวังนะคะนักเรียนค่อยๆคำนวณทดได้นะคะเลขโจทย์ปัญหากับเลขทักษะ ก็ขอให้นักเรียนโชคดีในการสอบนะคะพบกันใหม่กับการเรียนออนไลน์หลังจากสอบนะคะสวัสดีค่ะ